สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Minecraft Sky Factory นะครับ part ที่แล้วผมบอกว่า ผมจะต่อวงจรชั้นนี้ให้เสร็จใช่ไหม อาจจะขอเปลี่ยนนิดนึงก็คือเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลย เพราะว่ากันงงเนาะแล้วก็ผมคิดค้นอีกอันหนึ่งคือไม่ใช่คิดค้นดิ เพิ่งนึกได้ว่าทำย้อนแบบนี้มันเปลือง ทำอ้อมไปนู่นเพื่อที่ให้มันมาเป็นวงกลมอะ แทนที่เราจะทำต่อจากตรงนี้ออกไปอีกส่วนหนึ่ง มันก็ น่าจะประหยัดได้เหมือนกันไม่ต้องอ้อมขนาดนั้นน่ะ ในเรื่องของ repeater ด้วยนะครับ นะ ไอตัวนี้แค่ให้สุดแค่ตรงนี้ก็น่าจะพอแล้ว เพราะว่ามันจะไม่เท่ากันในเรื่องของ สัญญาณไฟหรือความเร็วในการวิ่งของไฟด้วย ถ้าเกิดเรารออ้อมมาทางนี้มันก็จะปึ๊บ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 กว่าจะถึงถูกไหม มันจะมีผลเรื่องหน่วงของเวลานิดนึง แต่ถ้าเกิดเราทำแยกออกไปเป็นแบบตัว L อ่ะ คือสัญญาณเริ่มจากตรงมุมของตัว L ออกข้างบนข้างขวาพร้อมกันฟลืดมันก็จะเร็ว แต่ถ้าเกิดเราทำแบบเป็นตัว C เหรอ ไม่เหมือนตัว C เหมือนตัว O เหรอ อ่ะสมมุติตัว C แล้วกัน เริ่มจากฝั่งหนึ่งอ้อมไปฝั่งหนึ่งมันก็จะนาน ผมก็เลยว่าน่าจะทำเป็นตัว L เนาะ มันอาจจะเหมือนกันก็ได้นะครับ เพราะว่า repeater เราไม่ได้ repeat แบบ ไม่ได้ delay ไว้ แต่ว่า นั่นแหละ อาจจะเป็นความฟินส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนาะ ว่าจะทำเป็นทาง L แทน มองอีกมุมนึง ตรงนี้อาจจะไปแบบบังทัศนียภาพข้างล่างหรือเปล่า แม้สร้างมาขนาดนี้ยังจะถามอีกนะ <laughs> มันคงบังไปเยอะแล้วแหละ ถ้าเกิดมันจะบังอะนะ ไม่มีอะไรหรอก พูดแค่ว่า ถ้าเกิดเราอ้อมทางนู้นอาจจะดีกว่าก็ได้ สองทางไปเลยสวยๆ สวยเปล่าก็ไม่รู้ เอาออก ตรงนี้ไม่ใช้แล้วเอาออก ตรงนี้ออกให้หมดนะ เดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้ เผื่อเราแก้อะไรอย่างนี้ ตัวนี้ก็ต่อจากตัวนี้เลย ทางนี้เลย 1 2 3 4 5 5แล้ว จำไว้ว่า 5 จำไว้ว่า 5โอเค ต้องงี้นะ ชึบ ตัวนี้ต้องต่อขึ้นมา อุ้ย เดี๋ยวค่อยต่อ เดี๋ยวงง ต่อมาก่อน ไม่ต้องนับแล้วนี่ก็นับงี้ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี 10 อันพอดีจะนับทำไม 11 12 13 ลงไปเอา redstone เพิ่มก่อน รู้สึก redstone จะไม่เพียงพอซะแล้ว มี redstone ที่เราทำตกด้วยนะ1ชิ้นถ้วน หินเราเอาขึ้นไปเพิ่มเผื่อๆไว้หน่อย ค้อนเราเหลืออันเดียว มันล็อกไว้นี่เองนะ ค้อนมันก็จะหมดแล้วนะครับ จัดไปเลย โอ้โห ได้แค่นี้เอง แหม ช่องเราไม่พออ่ะ เอาค่อยๆทำไป จริงๆเราก็โยนของทิ้งไว้ก่อนเนาะ แล้วก็คราฟแล้วก็เก็บของขึ้นมาก็ได้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่น่าจะเป็นอะไร ไหนๆก็ทำไปแล้วนะ ทำให้หมด โอเค โอ้ เต็มอีกแล้ว ยังไม่อยากย้ายเลยอ่ะ เต็มอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยว เราทำแบเรลไม้ไว้ตรงนี้ไหมอ๋อมีแบเรลแล้ว เราเก็บไม้ไว้ตรงนี้ด้วยไหม หรือไปเก็บตรงนู้นเลยทีเดียวเนาะ เก็บตรงนี้ก่อนละกัน เผื่อเราทำวงจรมาเก็บตรงนี้อีก อ่ะ เก็บไม้ก่อน ได้ข่าวไม้เยอะนะครับ เอาไปสัก2กองพอ 2กองก่อน แล้วก็ พวกแร่พวกนี้เนี่ย มันชักจะมีประเด็นนะครับ มันเริ่มเยอะ เยอะเกินไปแล้ว redstone เราเหลือเยอะแล้วนะ เราจะทำเป็นไอ้นั่นบ้างไหม diamond อยากได้ diamond ยัง 12 แล้วนะ ไม่เป็นไรมั้ง เก็บไว้ก่อนก็ได้ Flint เนี่ย flint ก็คงต้องเก็บลงในนี้แล้วมั้ง เพราะว่าในกล่องนี้มันก็เยอะไปแล้วนะ เก็บไว้ในนี้เลย โห มันเต็มแบบ เต็มมากอะเต็มไม่ไหวแล้วอะเดี๋ยวเราค่อยทำระบบทีเดียวเลย ก็คือผมกะว่าทำห้องมอนเสร็จปุ๊บ อาจจะไปสร้างบ้านก่อน หรือไม่ก็เดี๋ยว ผมว่าสร้างบ้านก่อนไม่ดีละ ของมันล้น เดี๋ยวต้องทำไอ้ตัวคอมพิวเตอร์ก่อนเลย ME Terminal เก็บของนะ เอาไป3กองเลยแล้วกัน redstone 10 แล้วใช่ป่ะ จำได้นะครับ 10 11 12 ตรงนี้คือ 12 นะ เพราะว่าไม่นับเส้นกิ่งที่เข้าไป 12 ละ 13 14 นะ 14 แล้ว 15 เป็น repeater ทำเผื่อๆไว้ น่าโอเค โอเคครับแบบนี้แล้วก็ทอช โอ้ยมันจะเกิดหรือเปล่าโอเค อ๋อไม่เกิดไม่เกิดเราก็ลืม ทำได้อยู่1แล้ว แล้วก็อ้อมไป2 3เดี๋ยวค่อยนับก็ได้ โอ้ขึ้นยากอ่ะต่อก่อน ตรงนี้ต้องออกอีก2ตึ๊บ ปึ๊บเป็นอันนี้ ออกอีก2อู้ เกือบไปแล้ว อุ้ยเกินเพลินไปหน่อย อันนี้ขุดทิ้งเลยไม่แคร์ ของก็ไม่ต้องเอาก็ได้ โอเคน่าจะเพียงพอนะครับ1ละ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14วาง repeat คือจริงๆ15แล้วก็วางก็น่าจะได้ไม่เป็นไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอเค แจมครับแล้วก็วางทอช แล้วก็ต่อ นี่แหละได้แล้วครับ สุดยอดมากๆครับ ถือว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมมากๆเท่านี้เราก็จะได้วงจรที่สมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะลองปิดไฟพร้อมกัน ปิดไฟพร้อมกันก็คือเอาสวิตช์ตรงนี้ออก หมายถึงทอช แล้วเดี๋ยวไปดูว่าสัญญาณดับหมดไหมนะครับ ตรงนี้มันก็ส่งสัญญาณไปส่งสัญญาณมาถึงตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ดับแล้วดับแล้วนะครับ อ้อมมาดู อ้อมมาตรงนี้ก็ดับหมดแล้วเรียบร้อย เราก็จะ อ๋อเดี๋ยวค่อยมาต่อก็ได้ โอเค ดับหมดถือว่า work ครับฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นดับหมดไหม ถ้ามองจากฝั่งนี้คือดับหมดแล้ว แล้วก็มองเอื้อมเลี้ยวมองไปฝั่งนู้นโอเคดับหมดนะครับ โอเคสุดยอด ที่เหลือชั้นต่อๆไปเราก็จะส่งสัญญาณต่อจากชั้นนี้แหละเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อไอตัวห้องด้านบนนี้ให้ครบก่อนแล้วกัน ให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยเริ่มต่อ ค่อยเริ่มทำไฟต่อจากเดิม โอเคตรงนี้มันจะต้องเป็นเสาขึ้นมาอยู่แล้ว หมายถึงกำแพงก็ ต่อบันไดขึ้นมาอย่างนี้เลย ได้เลย ตัวนี้ไม่มีประโยชน์เอาออก ตัวนี้ไม่แน่ ไว้ก่อน โอเค แต่เราก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วแหละ ตรงเนี้ยเราก็ ต่อกำแพงได้แล้ว เนาะ ต่อกำแพงเลย มันจะต้องมีกำแพงตรง อ๋อ ถ้าทำแบบนี้เราจะไม่รู้ว่าน้ำตั้งตรงไหนใช่ไหม ตรงนี้เป็นรู ตรงนี้เป็นรูนะครับ 1 2 3 4เดี๋ยววางไว้ก่อนดีกว่า วางเป็นกระจกซ้อนขึ้นมา เอ้ย หินซ้อนขึ้นมาอย่างงี้ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 ขอบน้ำต้องเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม มันก็จะมีขอบของ cobblestone อย่างเงี้ย กำแพงแบบเนี้ย ซึ่งมันจะบังไอตัว สายไฟ redstone ไปแล้วเรียบร้อย ทำให้ ยังไงน้ำมันก็ไม่ซัดโดน นี่แหละ ต้องอย่างนี้แหละ แล้วตรงนี้ก็อุดให้หมด อุดให้หมดเลย เพราะว่ากันมอนเกิดในรูนะครับ ในรูโบ ตรงนี้เป็นกำแพง เพราะว่าตรงนี้เป็นน้ำนะ ตรงนี้เป็นกำแพงละ ตรงนี้อุดได้เลย ตรงนี้ก็ต่อกำแพงเหมือนเดิมนั่นแหละ เราเคยต่อแบบไหนไว้นะครับ แล้วก็ต่อขึ้นมาเลย อันนี้ก็ไม่มีผล ทับขึ้นมา แล้วก็น้ำใช่ไหม น้ำมันต้องเท่าไหร่แล้วนะ ลืมอีกแล้ว 1 2 3 4 5 อ๋อ ตรงกลางคือ4นะ 5 6 7 8 แล้วก็น้ำนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นน้ำ ที่เหลือก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร เดี๋ยวผมสปีดเลยแล้วกัน เฮ้ย เหมือนตรงนี้จะทำผิด เกินมาอันนึงแล้วเนี่ย นะครับ ย้อนมาดู นับดูมันไม่ใช่นี่หว่า เกินก็เอาออก มันต้องตั้งแต่ตรงนี้แล้วปะ 4 5 6 7 ไม่ใช่ 8 ตรงนี้ แล้วกั้นตรงนี้ ใช่ไหม ต้องกั้นระหว่างตรงเส้นเลสโตนอย่างนี้นะ โอเค ทำต่อ โอเค เท่านี้กำแพงก็อ๋อตรงนี้อีก กำแพงก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เห็นไหม ชั้น2จะเสร็จอีกแล้ว แป๊บเดียวเอง ตรงนี้ก็จะมีกำแพง ตรงนี้เลยหรือเปล่า อ๋อ ตรงนี้กำแพงอยู่แล้ว ลืมไป มืดแล้ว จะมืดอีกแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ต่อขึ้นไปเรื่อยๆได้ ทำไว้เลย จะได้ไม่ลืม ตรงนี้ก็ วางสแลบ สแลบปิดด้านบน เช่นเคยครับ เราต้องการไม่ให้ monster ที่เป็นแมงมุมเกิด เดี๋ยวไปนอนก่อน มืดแล้ว นอนตรงนี้ กระโดดเลยไม่เป็นไร โอเค เอ้ย ถ้าสมมุติเรากระโดด แล้วเรากดนอนเลย แบบกดให้ทันอ่ะ มันจะได้ไหมนะ เราจะได้ไม่เจ็บตัว <laughs> กระโดดนอน ไม่แน่ โอเค พอเราวางสแลบเสร็จปุ๊บ เราก็ปิดเพดานได้เลยนะครับ เดี๋ยว speed เช่นเคยแหละ เอาไฟออกด้วยไหม อุ้ย ตรงนี้ยังโบโบอยู่เลย โอเค เมื่อเรา ปูขึ้นมาหมดแล้ว ผมก็ลืมไปว่าเราเทน้ำก่อนก็ได้ หรือเราจะเทน้ำเป็นรอบสุดท้ายเลย เทน้ำแบบหมายถึงทีหลัง ลืมไปเลยนะเนี่ย เดี๋ยว บันไดหมด ทำบันไดก่อน บันได เท่านี้พอไหมอะ พอมั้ง อุ้ย ของเต็ม ของเต็มก็ เลื่อยเก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ อุ้ยไม่ใช่ดิ นี่มันนอชอะ ผิดแล้ว ครับคืนก่อน ต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ครับบนล่าง โอเค รวมช่องไว้ก่อน ชึบ บันได แล้วมันคราฟเพิ่มอีกได้ปะ วู้ของเต็ม ลงมาเอาก็ได้ 2ชิ้นก็ทำทอชไปเลย ทำเลสโตนแล้วกัน ตรงนี้เราก็ทำออกมาแบบเหมือนเดิมอะทำตรงนี้ออกมาก็ได้ จะได้รู้ว่ามันมีตรงนี้เนาะ เผื่อเข้ามาแก้ไขเช่นเคย ส่วนในตรงเนี้ย เราก็มี8อันพอดีด้วยนะครับ เราจะทำได้เลย เวลาต่อก็คือมันจะต้องมาเป็นบล็อกเนี้ย พอมาเป็นบล็อกนี้ปุ๊บเราก็ต่อมา 1 2 แล้ว3เนี่ยเป็นตัวนี้พอดี เช่นเดียวกัน 1 2 3 นะครับ เสร็จแล้วฝั่งนี้2อัน แล้วก็มาเป็นฝั่งนี้2อัน 1 2 3 1 2 3 แบบนี้ ก็จะได้เป็น redstone lamp ที่สมบูรณ์นะครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลา แค่นี้แหละ 8 อันครอบคลุมหมดเลย โอเคแหละ เยี่ยมอยู่นะครับ ที่เหลือก็ปิดเพดานอย่างเดียว ถังน้ำเราเอามา1ถัง โอเค เดี๋ยวเราเทเป็นบนล่างซ้ายขวาก่อน จะได้ไม่งงว่า เอ้ย ตรงนี้เทยัง ตรงนั้นเทยัง บนล่างซ้ายขวาเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นขอบขอบ มุมทั้งหมด หมดแล้วเนาะ 1 2 3 โอเคครับ เรียบร้อยทุกมุม เสร็จแล้วก็ขออุดมุมหนึ่ง นะ ขออุดมุมหนึ่งก่อน เติมน้ำเข้าถัง จะได้ไม่ต้องลงไปเติมในถังข้างล่าง เอ๊ะ ต้องอย่างนี้ ต้องตรงขอบก่อน โอเค ยิบใส่ ยิบใส่ โอเค ตันแล้วก็อุดตรงนี้ออก แล้วก็ขุดทิ้งได้เลย งัดเก็บไว้ต่อครับ เท่านี้หมดแล้ว ตรงนี้ก็ น่าจะขุดได้แล้วมั้ง เพราะว่าเราไม่ได้ทำแล้วเนาะ ลงไปแล้ว แล้วก็เราก็ ไปปูเพดานจากด้านบนได้เลย ตรงนี้เราทำเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวนะผมขอทำเป็นกำแพงขึ้นมาอีกนิดนึง เราจะได้รู้ว่า ขอบกำแพงมันอยู่ตรงไหนนะ เออใช่ ต้องทำไอ้นี่ด้วย ลืมไปต้องอุดตรงนี้ด้วย ยังไงนะ อย่างนี้ อย่างนี้ ต้องอย่างนี้ด้วย ลืมไปเลย ต้องทำทั้งหมด 8 ครั้งเนาะ ตรงนี้1ละ ตรงนี้2ตรงนี้1เหมือนกันอ่ะ นับงี้ก็ได้ 1 กับ 1โอเคครับ เท่านี้เราก็จะได้เป็น ตรงนี้เป็นน้ำเนาะ อันนี้คือน้ำนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นวงจร redstone ที่เราจะต่อจากด้านล่างขึ้นมา มันจะได้ไหมนะ ต้องลองเนาะ เพราะถ้าเกิดเรามาต่อแบบเนี้ย มันก็เยอะไป ต่อเป็น torch ขึ้นมาเลยน่าจะดี นี่แค่2ชั้นเองนะ สุดยอดไหมล่ะ <laughs> สุดยอดมากๆ บอกเลย ตัวเนี้ยจะต้องขึ้นมา ตรงนี้ ชั้นที่2เนาะ จะต้องต่อแบบนี้นะ แล้วก็ โอ้โห แหม มันต่อยากจังเลยอะ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปเริ่มตรงนู้นก่อน โอ้ ตรงนี้มันแบบ อย่างที่บอกอะ ถ้าเกิดมี jetpack มันก็จะง่ายกว่า เนาะ สำหรับในการปีนขึ้นมาแบบนี้ นี่ไง ได้อยู่ครับ โอ้ มืดมาก มืดเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดไฟตรงนี้ไง ต่อจากตรงนี้เนาะ ขึ้นมา เอ๊ะ แบบนี้เราเว้นผิดหรือเปล่า เหมือนจะเว้นผิดยังไงอย่างนั้น เดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อ นี่ไงได้แล้ว นี่ไงถูกแล้ว เราต่อจากด้านล่างขึ้นมา นี่ดูนะดูนะ เราต่อจากด้านล่างขึ้นมา โอเค เห็นป่ะ พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ดูนะ ตรงนี้มีแค่ torch อันเดียวนะ แล้วก็เป็น redstone เข้าไปหา lamp เลยใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดเราต่อขึ้นมาเป็นชั้นที่เป็นเลขคู่อย่างเงี้ย นี่ชั้นที่1ใช่ป่ะ ชั้นที่2เนี่ย เราต่อเอา redstone ขึ้นมาก่อน แล้วก็มันจะขึ้นมาจบที่ตรงนี้พอดี เราก็ต้องชนกับไอ้ตัวนี้เพื่อ invert ให้กลายเป็นเปิดไฟแบบนี้นะครับ เพราะตอนนี้เราเปิดไฟอยู่ใช่ป่ะ สับสวิตช์เปิดไฟอยู่ นั่นแหละ มันอาจจะงงๆอะเนาะ ก็เป็นเรื่องของเลขคู่เลขคี่แล้วกัน ไฟเปิดไฟปิดอยู่ ไม่งั้นมันจะเป็นเปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิดเนาะ ทำแบบนี้ปุ๊บเราก็จะไม่ต้องเปลืองไอตัว repeater เลย เราใช้แค่ torch ขึ้นมาแบบนี้ redstone torch ขึ้นมาแบบเนี้ย ก็น่าจะได้นะ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด เพราะถ้าสมมุติว่านั้นเราก็ เอาไอตัวบล็อกเนี่ยคุมแบบนี้อยู่ดี ก็ได้อยู่ดี โอเค เดี๋ยวเราค่อยคุม จะได้ไม่งงนะครับ ว่าตรงไหนทำแล้วยังไม่ได้ทำ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ถูก ตรงนี้ไม่ถูก ทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าทำแบบนี้มันก็ข้างบนมันก็ต้องต่อจากตรงนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ ห้ามทำแบบนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องเอานี้ออกก่อน แล้วก็ วนตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้อาจจะต้องทำเป็นขั้นบันไดขึ้นมา เพราะไหนๆตรงนี้เราก็ไม่ได้แบบมีกำแพงหรือเปล่า เนาะ ตรงนี้ไม่มีกำแพงเนาะ แบบเนี้ย อย่างนี้ได้ไหมอะ ไม่ได้ด้วย ต้องเป็นบันไดตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่ครับ อ๋อ ถ้าแบบนี้ไม่ต้อง invert แบบนี้ได้เลยเนี่ย ขึ้นขั้นบันไดแบบนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวชั้นต่อไปก็ต่อจากไอเนี่ยขึ้นมาได้เลย ได้เหมือนกัน คือผมกะผิดตอนที่ทำตรงเนี้ย ถ้าเว้นออกไปอีกอันหนึ่งอะสบาย แต่ว่า ผมกะผิดก็เลย ต้องอย่างที่เห็น ต้องเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ ขอเทสเพื่อความชัวร์ จะได้ยืนยันความคิดนี้ไปเลย ถ้าสมมติว่าเราอุดไว้งี้ ได้เนาะ ก็ถือว่าได้นะครับ ตรงนี้ก็จะต่อเป็นกำแพงขึ้นมา ตัวนี้ก็จะมีไฟ โอเคเลยถ้าแบบนี้ โอเคเลยแบบนี้ โอเค ต่อให้ดูอันหนึ่งแล้ว แบบนี้นะครับ ต่อขึ้นมางี้ คือผมทำผิดอะถ้าเกิดว่าใครทำสวยกว่านี้ก็จัดไปเลยนะ แต่ว่าตรงนี้ก็ผิด อึ๊บ โอ้โห เสี่ยงมาก ทำแบบนี้เสี่ยงมาก โอเค ผมไม่รู้ว่าชั้นต่อๆไปผมจะมีปัญหาอีกหรือเปล่า เพราะว่าเราเว้นมาผิดตอนแรก ถ้ามันมีก็ ค่อยแก้เอาดาบหน้าแล้วกัน ตอนนี้ก็ <laughs> เอาไปตามนี้ก่อน เนอะ โอเค ขออภัยด้วยนะครับ ที่มันทำแล้วมันไม่เป๊ะ แต่มันก็ใช้กันได้แหละ โอเค สรุปคือถ้าเกิดเราต่อไฟแบบนี้ เราไม่ต้อง invert สายไฟเลย เพราะว่ามันจะขึ้นมาพอดี ขึ้นมาอย่างนี้ได้พอดีนะครับ แต่ถ้าเกิดต่อถูกอย่างที่บอก ถ้าสมมติผมต่อจากตรงนี้ขึ้นมา คือถ้าเว้นตรงนี้ออกไปช่องนึง แล้วต่อตรงนี้ขึ้นมา ต้อง invert แต่แบบนี้มันครึ่งชั้นไง มันปีนขึ้นมาเงี้ย มันก็เลยไม่ต้อง invert ก็อาจจะเป็นข้อดีในมุมของข้อเสียก็ได้ แต่อย่างน้อยก็คือมันก็ใช้ได้เนาะ ก็โอเคแหละ ถ้ามันใช้ได้ก็โอ ตัวนี้เป็นน้ำใช่ไหม เว้นไว้ก่อน แล้วก็เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วชั้น2ใช่ไหม ไม่น่ามีอะไรนะครับ เช็คดูเข้าไปเหลือบมอง มันก็ถูกแล้วล่ะ ที่เหลือนะครับ เนี่ยเสร็จแล้ว2ชั้น เดี๋ยวชั้น3 4 5 ผมว่าจะทำเป็น5ชั้น แล้วเดี๋ยว3 4 5 ผมคงไม่มาอัดวิดีโอตรงนี้แล้ว เราจะทำเป็น part ต่อไปไปเลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะทำเป็นถ่ายทอดสดหลังกล้องแล้วกัน เป็นจุด5ไประหว่างทำนะครับ เผื่อแบบใครคิดถึงจะเจอกันอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดจะดูถ่ายทอดสดติดตามรายละเอียดได้ใน facebook.com/plearngaming นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีเมื่อไหร่ก็จะไปประกาศหน้าเพจไว้ว่า เดี๋ยวจะมีนะวันไหนเวลาไหน ก็เดี๋ยวพบกันนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมกับหางน้อยๆลาไปก่อน คลิปหน้าทำอย่างอื่นแล้ว อาจจะเป็นการเปิดใช้งานจริงละเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ